สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูต้นกล้าอายุได้5วันแล้ว น้องก็จะ มี2ใบแล้ว นี่ต้นกล้าอายุ5วัน เราจะมาแนะนำ ต้นกล้าของทางสวนเราที่ปลูก ที่จะออกที่ออกแดงๆแบบนี้จะเป็น เรดโอ๊กนี่จ้ะเรดโอ๊ก อันสีนี้สีเขียวๆอย่างนี้ก็จะเป็น นี่จ้ะ ก็จะเป็นกรีนโอ๊ก กรีนโอ๊ก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นคอส กับมินิคอส นี่จ้ะ คอสกับมินิคอส มินิคอส ส่วนทางนี้ก็จะเป็นฟิลเล่ เพื่อนๆบางคนอาจจะมองไม่ออกเพราะว่าไม่เคยเพาะเมล็ดต้นกล้า ก็จะมาแนะนำให้ดู ว่า ลักษณะมันเป็นอย่างไร นี่ อันนี้ได้5วันแล้ว เราจะเอาน้องไว้ตรงนี้ ลอยน้ำเปล่า ประมาณ7วัน แล้วเราก็จะนำต้นกล้า ที่ลอยน้ำเปล่า ใน กระบะนี้ ไปกินน้ำปุ๋ยถ้าอายุครบ7วันแล้ว ต้นกล้าของเราก็จะสวยแข็งแรง นี่ต้นกล้าสวยๆทางสวนของเรา รอบนี้ต้นกล้าทางสวนของเราได้4ถาดครึ่ง นี่4ถาดครึ่งถาดละ96ต้น ถาดละ96ต้น อาจจะได้ไม่เต็ม96ต้นเพราะว่า เมื่อวันก่อนมีฝนตกแล้ว ฝนสาดเข้ามาทำให้ต้นกล้า โดนน้ำฝนกระเด็นออกจากถาดก็จะไม่ถึง90ต้น96ต้นนี่ จ้ะ ต้นกล้าอายุ5วัน น้องจะอยู่ใน ถาดนี้อีก2วัน แล้วจะนำ น้องไป ลอยกินน้ำปุ๋ย กินน้ำปุ๋ยอยู่ในน้ำปุ๋ย อีก7วันแล้วเราก็จะนำน้อง ไปปลูก ลงกล่องจริง นี่จะ ประมาณนี้ เรดโอ๊กก็จะมี ต้นแดงๆออกมาให้เราเห็นว่าเป็นต้นกล้าเรดโอ๊ก ทางนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กจะเป็นใบใหญ่ๆเขียวๆนี่เลย เขียวอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นน้อง คอสกับ มินิคอส ถาดนี้ก็จะไม่เต็ม96เพราะว่าวันนั้น เจอฝน สาดน้ำเต็มถาด โดนฝนกระแทก น้ำก็ กระแทก ต้นกล้ากระเด็นออกจากถาด กระเด็นออกจากถาดทำให้ต้นกล้าไม่ครบ96 96ต้นต่อถาด พามาดูกัน ว่า เราเพาะตั้งแต่เม็ดเล็กๆ เพาะตั้งแต่ยังเป็นเมล็ด แล้วก็ต้นกล้าแล้วเราก็จะไปสู่ผักที่สวยงาม ออกจำหน่ายให้ลูกค้า ได้กิน นี่จ้า เพื่อนๆคนไหนสนอกสนใจเพาะเมล็ดผักสลัดปลูกไว้กินเอง ก็ ติดตาม วิธีการเพาะเมล็ดวิธีการเอาลงกล่อง คลิปที่ ลงไว้ให้ได้เลยคลิปนี้ก็จะพามาดูต้นกล้า ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า